สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเมาส์ปากกา i608x กันนะครับ โดยเจ้าเมาส์ปากกา i608x ตัวนี้จะเอาไว้สำหรับวาดรูปวาดการ์ตูนบนคอมพิวเตอร์ของเราครับ ซึ่งเราสามารถสร้างสรรค์ผลงานของเราให้สวยงามได้แบบง่ายๆ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ผมซื้อมาใช้นานแล้วครับ ประมาณ 2-3 ปีได้ละ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ แต่พอใช้ไปนานๆ ก็รู้สึกว่าแผ่นรองปากกาจะมีรอยขีดข่วนเยอะเกินไป ก็เลยไปซื้อสติกเกอร์มาติดไว้บนหน้าแผ่นรองเมาส์ครับ ซึ่งก็สามารถใช้งานได้ดีเลยครับ แถมยังไม่ทำให้แผ่นรองเมาส์เสียหายอีกด้วย ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองซื้อแผ่นสติกเกอร์มาติดได้นะครับ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวสำหรับเจ้าเมาส์ปากกา i608x ตัวนี้ เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือในเว็บไซต์ก็สามารถหาซื้อได้ครับ ราคาตั้งแต่ 1,500 ถึง 1,700 บาท หาซื้อได้ไม่ยาก ตัวอุปกรณ์นั้นทำออกมาได้สวยงามเรียบง่ายดีครับ ด้านหลังก็มีโฟมไว้รองพื้นอย่างดี ส่วนด้านบนนั้นก็มีช่องไว้สำหรับใส่เมาส์ปากกาครับ ตัวเมาส์นั้นแรกๆ จะมีมาให้เรา 2 แบบ มีแบบเป็นเมาส์ธรรมดา กับแบบเมาส์ปากกาครับ ตอนนี้ผมเหลือแค่เมาส์ปากกาครับ เพราะใช้งานเป็นหลัก ส่วนเมาส์แบบธรรมดานั้นหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ เพราะไม่ได้ใช้เลย ตัวเมาส์ปากกานั้นด้านในจะต้องใส่ถ่านขนาด 3A เข้าไปด้วยครับ จึงจะใช้งานได้ ส่วนระยะเวลานั้นจากที่ลองใช้งานดู ผมเคยใช้งานอยู่ 3 เดือน ถ่านก็ยังไม่หมดครับ ช่วงนั้นใช้บ่อยอยู่พอสมควร แต่ก็ไม่ได้มากนัก ถ้าใครใช้งานหนักๆ ก็อาจจะถ่านหมดเร็วกว่านี้ก็ได้ครับ แต่ไม่ว่ายังไงถ่าน1ก้อนก็ไม่ได้หมดง่ายๆครับ ใช้งานได้คุ้มแน่นอนสำหรับวิธีใช้งานนั้น เพียงแค่ให้เราต่อสาย USB ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ หรือถ้าจะให้ใช้งานได้ดีกว่านั้นคือ เวลาวาดภาพเราจะสามารถวาดแบบกะน้ำหนักได้ครับ กดเบาๆเส้นก็จะออกมาแบบเล็กๆแหลมๆ ถ้ากดแรงๆ เส้นก็จะหนักและใหญ่ครับ ซึ่งจะมีความคล้ายกับการวาดด้วยปากกาหรือดินสอจริงๆ ถ้าต้องการแบบนั้นก็สามารถหาไดรเวอร์มาลงคอมได้ครับ มีให้โหลดจากเว็บฟรี เพียงแค่พิมพ์ลงใน Google ว่า driver i608x เข้าไป แล้วก็เข้าไปในเว็บที่เราต้องการโหลด ในที่นี้ผมแนะนำเว็บ us.geniusnet.com ครับ เพราะเป็นเว็บของเจ้าของเมาส์ปากกาตัวนี้นั่นเอง การทำงานของเมาส์ปากกา ในตอนที่เราเขียนงานหรือสัมผัสกับแผ่นรองเมาส์ ก็จะมีไฟสถานะแสดงให้เราได้ดูด้วยครับ ถ้าตอนไหนไฟสถานะไม่ขึ้น ก็แสดงว่าไฟไม่เข้า อาจจะต้องมีการขยับสาย USB สักหน่อย เพื่อให้ไฟเข้าครับ ทีนี้ก็มาลองวาดรูปกันดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง จะเห็นได้ว่าเราสามารถวาดเขียนได้ดีเลยทีเดียว ความเร็วในการวาดเส้นเขียนภาพทำงานได้ไหลลื่น แทบจะไม่มีสะดุดเลย สามารถตอบสนองการใช้งานได้ดีมาก รวดเร็วและแม่นยำมากครับ จากที่ผมได้ลองใช้งานมานานแล้ว บอกได้เลยครับว่าเจ้า i608x ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ถ้าใครที่กำลังต้องการหาซื้อเมาส์ปากกาเพื่อนำมาวาดรูป วาดภาพกราฟิก สร้างสรรค์ผลงานของตนเอง และต้องการแบบที่ราคาไม่แพงมาก ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ แม้ว่าในตอนที่ใช้งานใหม่ๆ เราอาจจะไม่ชิน แต่ไม่นานเราก็จะเคยชินไปเอง แล้วทีนี้ก็จะวาดรูปให้สวยงามได้ไม่ยากแล้วครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ